ที่ เอ่อที่ปทุมธานีนะครับ แก้วนะ มาดูงานของเรา เมื่อตอน แล้วก็ ตอนนี้เริ่มจะเหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำ ลูกเอ่อมาเมื่อ มาร์กก็มาเทสน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว ดีเกินคาดที่ที่เขาตั้งไว้ด้วยนะ คือเกินราคาครับดีดีแบบ ตกใจ <laughs> ลูกค้าบอกว่าดีแบบตกใจว่าราคาแค่นี้แต่สามารถทำอะไรได้ขนาดนั้น ก็นี่นะครับ เป็นโครงการของ Sunshine Plaza ซึ่งเราก็ <coughs> เข้ามาทำที่นี่ติดต่อเรามานะครับเป็นทั้ง อาคารพาณิชย์ ก็ อพาร์ตเมนต์ให้เช่านะครับคือส่วนใหญ่ที่นี่เช่านะครับ นี่ก็ให้เช่า มาดูรอบๆกันแล้วเดี๋ยวผมให้เจอ เป็น เจ้าของ เป็นผู้ดูแลที่นี่ ครับคือคุณอิง ก็จะไปเจอคุณอิงแล้วขออนุญาตเขาที่ห้องหน่อยนะครับก็มาดูกัน Sunshine Plaza นะครับอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีค่าห้องไม่แพงห้องสวยมากเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยครับเป็น อาคารพาณิชย์ให้เช่านะ ข้างหน้ารู้สึกว่าจะราคา เก้าพัน บาท เป็นสองใหญ่มาก หน้ากว้างรู้สึกจะหกเมตรหรือห้าเมตรเนี่ยผมผมมาดูนี่เสร็จแล้วนะครับก็มีคนมาเช่าแล้ว ข้างค่าโซนโซนโซนหน้าเนี่ยรู้สึกจะคิด เก้าพัน นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็โซนหลังนี่จะคิดอยู่ที่ หกพัน บาท แล้วก็อพาร์ตเมนต์สีสวยมากสีแนวยุโรป แนวยุโรปแล้วก็มีแอร์มีอะไรทุกขันเนี่ยครับ เดี๋ยวยังไงคุณอิงอยู่ไหมเนี่ย ครับผมเดี๋ยวเรา ไปดู ระบบน้ำที่เราทำไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไป ข้างบน รู้สึกว่าคุณอิงจะอยู่ข้างบนนะ กำลังดูแลที่ห้องอยู่ เนื้อที่ตรงนี้ใหญ่มากนะครับ เอ่อนี่คือห้องอพาร์ตเมนต์นะ ห้องพักของคนเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในด้วยว่าสวยมากผมก็ยังไม่เห็นกัน ก็ตกแต่งเหลืออยู่นิดหน่อยเองประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จแล้ว นี่ครับระบบน้ำที่ เรามาเดินไว้นะครับ แท้ง หนึ่งหมื่น ลิตรจำนวนสามใบ นะครับแล้วก็ใช้ท่อ พี พี อาร์ ทั้งหมดเลย ท่อเขียวพวกนี้จะทนแดดทนฝนหนามาก ใช้ไปเถอะครับ สิบกว่าปีไม่มีพัง แต่ข้างล่างมันจะเป็นไอ้ท่อ พี วี ซี อยู่ นะครับ ก็ท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วนะครับเดินมาชนกัน ทั้งระบบ เดินมาชนกันทั้งระบบ สวัสดีครับ วันนี้บอกบัตรน้ำเสียเหรอ นะครับ
แต่เสียงน้ำมันไม่วิ่ง
ขึ้นไปข้างบน
ตกน้ำมัน
เป็นไงพี่น้อง
เข็มยังไม่กระดิกเลย
<laughs> น้ำยังไม่เต็ม
ให้มันกระดิ่งต้องปิดเบาเลย
ฮะ
จะอัด pressure ดูเหรอ
ไม่ต้องฮะ
จะอัด pressure ดูเหรอ
มันยังหนึ่งหนึ่งกว่าๆอยู่ นิ่งเลย อย่างนี้มีเสียงน้ำเข้าป่ะ
เข้า
เข้าอยู่ใช่ไหม
เนี่ยครับผมเป็นระบบ ปั๊มส่งใบพัดขนาดสามแรงม้านะครับ
เปล่าพี่
ฮะ
สองตัว
ปิดเปล่าเปล่า
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด นี่เท่าแก่เข้ามาเองเลย
แล้วก็ระบบไฟแล้วก็ถัง
ระบบมันไปเองนะ
pressure นะครับ มาดู มันทำงานตัวนี้ตัวเดียวนี่
สองเหรอ
ตอนนี้ปล่อยคอโต้อยู่สองเครื่องตัวเดียว
ครับผมก็ คุณอิงอยู่ข้างบนปะครับเนี่ย
จ้าอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูห้อง ดูห้องพักก่อน เข้ามาดูแวบๆก่อน นี่ครับห้องพัก โหคุ้มค่าราคาเดี๋ยวต้องไปถามราคาคุณอิงนะครับว่าเปิดเท่าไหร่แล้วผมก็ สามพันห้าเหรอ โอ้ถูกมากครับครบเลยไม่ต้องซื้ออะไรมามาแต่ มาแต่ตัว
มาแต่ตัว
มาแต่ตัวอยู่ได้เลย
มีกระเป๋าสองใบคนละใบ กระเป๋าคนละสองใบ
<laughs> บอกไม่ต้องขนอะไรมาทั้งสิ้นที่นี่มีครบ
จ้ามีครบทุกอย่าง
ระบบไฟดูครับ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
safety
จ้า
ครบหมด
ครบทุกอย่าง
ดูระบบไฟนะมาตรฐานไหมไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับที่นี่ เป๊ะ ครับผมก็เดี๋ยวจะมาหาคุณอิงอยู่ชั้นสามที่นี่ตึกที่นี่มีสามชั้นนะครับ คุณคุณอิงเห็นว่าอยู่กำลังดูแลอยู่คุณอิงเป็นผู้จัดการดูแลอยู่ที่ Sunshine Plaza นี่ครับอยู่ข้างในห้องนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่
<laughs>
Sunshine Plaza อพาร์ตเมนต์ค่ะ
อืม ครับก็คุณอิงเนี่ยเป็นคนดูแลที่นี่นะครับก็ ที่เนี่ยน้องอิงอาจจะเขินนิดนึง
ค่ะ
โอเคคือผมเนี่ยนะครับมาทำต้องบอกก่อนว่าผมมาทำระบบน้ำที่นี่นะครับแล้วก็ บังเอิญน้องอิงก็รู้จักกันนะครับก็มาทำที่นี่นะครับก็ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยดูว่าการทำห้องที่เนี่ย น้องอิงลงทุนมากผมต้องพูดตรงๆนะครับว่า หนึ่งที่นอนเห็นไหมครับ ที่นอนห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเนี่ยมาดูเมื่อกี้เราเดินแค่แค่ผัดผ่าน
ค่ะ
น้องอิงอธิบายได้เลยนะเป็นยังไงบ้างน้อง ห้องน้ำ
อันนี้นะคะ ห้องน้ำเราก็จะแบ่งเป็น โซนเปียก โซนแห้งนะคะ ตรงนี้แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องนะคะ
อืม
ห้องพักของเรามีจำนวน หกสิบสอง ห้อง
ครับ
แล้วก็เป็นห้องแอร์ทั้งหมด แล้วก็พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องค่ะ
ครับในนี่ตกลงค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยตกประมาณเท่าไหร่คุณอิง
ค่าเช่าต่อเดือนค่ะ ในส่วนของค่าเช่าห้องก็คือจะอยู่ที่เดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่วนกลาง
อืม
สามร้อย รวมแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ
โอเคที่จอดรถอะไรมีไหมค่าเช่าที่จอดรถ
ที่จอดรถของเราไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีที่จอดรถเพียงพอกับ
ฟรี
จำนวนผู้เข้าพักนะคะ แล้วก็
อืม
มีทั้งรปภที่ช่วยดูแลในส่วนของความปลอดภัย
อืมอืม
มีระบบกล้อง ซีซี
อืม
ที วี มีไวไฟ
อืม
ให้นะคะ
ก็ที่นี่นะครับเท่ากับที่ผมมาดูนะที่นี่ได้เปรียบอย่างคือเรื่องที่จอดรถนะเพราะว่าอพาร์ตเมนต์ทุกที่เนี่ยตอนนี้ข้อเสียคือที่จอดรถมันน้อย
ใช่ค่ะ
ที่นี่เขาเอ่อเทปูนอย่างดีมากการลงทุนเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
เอ่อตอนที่คลิปแรกๆอ่ะที่ผมถ่ายแต่ผมเดินเข้ามานั่นคือลานจอดรถเขาทั้งหมดนะครับกว้างมากนะประมาณ
ใช่ ใช่ค่ะ
สี่ห้าไร่ได้มั้ยที่จอดรถนะ
ได้ค่ะ ถ้ามาพักกับเราก็
ผมผมว่า มันสี่ห้าไร่ได้ครับ
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของที่จอดรถไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
นี่ครับคือตอนนี้ยุคนี้นะครับมันมันมีปัญหาเรื่องที่จอดรถกันทะเลาะกันก็เรื่องที่จอดรถเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยครับห้องน้ำนะครับดูนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นชักโครกอย่างสวย
ค่ะ
ดูนะครับ
อันนี้เทสระบบน้ำอยู่
นี่อันนี้ต้องโชว์ระบบน้ำชั้นสามนะครับขึ้นมายังแรงปี๊ดอยู่เลย <laughs> นี่
ค่ะ
ระบบน้ำของเรา
อ่า ตอนนี้เรา
อ่าเดี๋ยวนะคุณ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 ต้องเปิดหน่อย
ตอนนี้เรากำลังเทสระบบน้ำอยู่นะคะ
นี่ครับเป็นไงครับนี่คือน้ำระบบที่เราทำคือปั๊มสองใบพัดกับมอเตอร์สามแรงสองตัวเองนะครับเนี่ย
น้ำก็อาจจะมี นะคะ
นะครับ ขึ้นมาน้ำแรงทุกห้องครับใครชอบอาบน้ำแรงผมว่ามาพักที่นี่ครับเพราะว่าเขาเขาสั่งผมจัดเต็มเรื่องกับระบบน้ำที่นี่เลยท่อท่อเมนเดินใหญ่เวลาอาบน้ำเนี่ย สะใจโกไม่ใช่แบบอยู่ชั้นสามแล้วแบบ โอ้อ่อยอยู่ชั้นล่างถึงจะแรง อันนี้เสมอภาค นะครับน้ำแรงทุกชั้นทั้งหมดหกสิบสองห้อง ก็
สำหรับตู้เสื้อผ้าของห้องพักเรานะคะ เราจะทำเป็นสไตล์ built-in นะคะ ก็คือ ขนาดก็คือเพียงพอเลยค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็ภายในตู้เสื้อผ้าเราก็จะมีชั้นนะคะ ไว้สำหรับพับเสื้อผ้าใส่ได้ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ คือตอนนี้เรารอเก็บในส่วนของงานตู้นะคะ แล้วก็เราจะติดตั้งตัวนี้เข้าไปข้างด้านในนะคะ ก็ดูตัวอย่างได้ค่ะ ข้างในก็จะกว้างขวางเป็นประตูสไลด์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์มันจะเป็นตู้สำเร็จ ซึ่งตู้สำเร็จอะความแข็งแรงมันจะไม่เท่าของตัว built-in นะคะ เราก็เลยเลือกเป็น ตู้ทำเป็นตู้ built-in ให้กับทางผู้เช่านะคะ จะได้วางเสื้อผ้าได้ เยอะกว่านะคะ แล้วก็แข็งแรงกว่าด้วยค่ะ
เป็นชั้นล่างแล้วก็ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับชั้นล่างจริงๆเนี่ยคุณอิงบอกว่าแรกๆว่าจะขายแพง
ค่ะ ค่ะ
ว่าตามหลักก็ตามหลักชั้นล่างมันแพงกว่าประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ทุกที่แต่ตอนนี้ขายราคาเท่ากันใครมาก่อนได้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับ Sunshine Plaza
ค่ะ
ก็ดูครับมีลูกกรงเหล็ก
ใช่ค่ะ สำหรับใครที่อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้เราจะมี
อืม
ตัวลูกกรงนะคะ ป้องกันการคนงัดแงะเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมุ้งนะคะนิรภัยของเราก็คือเป็นมุ้ง
อืม
เกรด เอ เลยนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดไม่เข้าอะค่ะ ตัวนี้จะไม่เหมือน
อืม
หน้าต่างทั่วไปนะคะ
เนี่ยครับระเบียง
ค่ะ
ระเบียงเขาทำไว้หมดแล้ว
ส่วน ใช่ค่ะ
คือคือความแน่นหนาแล้วก็ความ safety นะผมกล้าพูดได้เลยเห็นไหมประตูสามารถที่จะ มีอะไรออกมาเขาสามารถจะออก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 มาได้ทันนะครับอันนี้ต้องพูดกันแบบตรงๆเป็นการ
ใช่
safety เปิดได้ นะครับ เนี่ยครับบางคนก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนี้นะแต่ทางนี้เขาคิดถึงนะ
ค่ะ
ความปลอดภัยแล้วก็ใช้ทำเองด้วยไม่ได้สั่งแบบไอ้
ใช่ค่ะ อันนี้เราใช้ในส่วนของช่างของเรานะคะ
อืม
ก็คือดีไซน์ก็คือออกแบบแล้วก็ใช้เหล็กที่มีความแข็งแรงนะคะ
อืม
ทำแล้วก็ติดตั้งให้ทางผู้เช่าเองนะคะ
ใช่ถ้าไปซื้อตามแบบ โฮมโปรตามอะไรมาใช้ไขควงงัดก็
ใช่
บิดแล้วนะครับมันบาง
ค่ะ
ตัวนี้นี่แข็งแรงทนทาน
ค่ะ
ก็เกือบเสร็จหมดแล้วเนี่ยนี่เหลือแค่เก็บงานมั้งคุณอิงประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีเฉพาะในส่วนของเหลือในส่วนของตัวการเก็บรายละเอียดของงานนะคะ
อืม
แล้วก็เราจะมีผ้าม่านนะคะ ติดให้ทุกห้องด้วยนะคะ มาที่นี่ก็คือมีแค่กระเป๋า หิ้วมาอยู่ได้เลยค่ะ เปรียบเสมือนเป็นคอนโดอะค่ะ ก็คือเราทำ
อืม
ห้องพักในสไตล์ของคอนโดนะคะ แล้วก็เหมือนปรับคุณภาพชีวิตนะคะ ของคนที่มีงบน้อยอะค่ะ ให้อยู่ในห้องที่หรูหราได้อะค่ะ
อืม อืม แล้วข้างหน้านี่จะทำสวนหย่อมไหมกะว่าจะเป็นอะไรเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะก็ข้างหน้าเราก็จะมีการปรับในส่วนของตัวพื้นที่อะค่ะเพื่อให้ดูน่าอยู่มากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีสวนหย่อมให้นั่งเล่นด้วยอะค่ะ
อืม นะครับ เดี๋ยวให้ เนี่ยออกไปถ่ายข้างหน้าเลยคือกำลังปรับนะคือถ้าก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็คงจะปรับที่กันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าที่ เจ้าของจริงนี่เป็นก็คือคนดูแล
ค่ะ
ของคุณอิงเนี่ยนะครับเขาจะ
ค่ะ
พิถีพิถันเรื่องความ เป็นอยู่มากเขาคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าจะทำสวนหย่อมทำอะไรต่างๆคุยกันตั้ง ประมาณนักเป็นปีแล้วนะ
ใช่ค่ะเป็นปีแล้วค่ะ
อ่าเรื่องเกี่ยวกับทำระบบให้มันคือกล้าลงทุนน่ะนะครับไม่กล้าไม่ใช่แบบว่า ทำแค่อพาร์ตเมนต์ขึ้นมาที่จอดรถช่างมันจะไปจอดตรงไหนก็เรื่องของคุณแต่นี่เขาดูแลที่จอดรถนี่แบบเดี๋ยวเราจะไปถ่ายอาคารพาณิชย์แล้วก็ที่จอดรถด้วยเดี๋ยวก็ให้คุณอิงอธิบายเปิดอาคารพาณิชย์ได้ดูได้ปะ
ใช่ ได้ได้
เพราะว่าอาคารพาณิชย์ใหญ่มากนะ
ค่ะ
มา
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็จะมาพาพามาชมโครงการนะคะของเราชื่อโครงการ Sunshine Plaza นะคะซึ่งในโครงการของเราจะไม่ได้มีเพียงแค่ห้องพักอพาร์ตเมนต์เท่านั้นค่ะแล้วก็ ส่วนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของอาคารพาณิชย์ที่เราปล่อยให้เช่ากันนะคะซึ่ง จะเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะคะหน้ากว้างสิบเมตร โทษทีค่ะหน้ากว้างห้าเมตรแล้วก็ลึก สิบสองเมตรนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องพักนะคะโทษทีค่ะจะเป็นในส่วนของตัวอาคารพาณิชย์นะคะที่เราปล่อยให้เช่าซึ่งจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะจะมีโซนด้านหน้านะคะแล้วก็โซนด้านหลังโครงการนะคะด้านหน้า ในส่วนของด้านหน้าค่ะค่าเช่าเราจะคิดอยู่ที่เดือนละ เก้าพัน บาทนะคะจะมีสองชั้นแล้วก็ส่วนด้านหลังของโครงการก็คือจะอยู่ที่เดือนละ แปดพัน บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมโครงการกันนะคะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมด้านในกันนะคะ อ่ะอันนี้ อยู่ระหว่างการเก็บงานอยู่อะค่ะ พอดี ผู้เช่าอีกรายหนึ่งอะค่ะเขา มาเคลียร์ห้องให้นะคะตอนนี้ ก็ขนาด กว้างขวางเลยค่ะ อันนี้ โซนนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้นะคะมีห้องน้ำด้านล่างแล้วก็ด้านบนให้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เขา กำลังทำจะทำความสะอาดกันอยู่นะคะ มีเก็บงานบางส่วน อันนี้เราจะพามาดูชั้นสองกันนะคะ เนี่ยค่ะ ชั้นสองก็ พื้นที่ กว้างขวางอะค่ะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นพื้นปูกระเบื้องนะคะ เราสามารถที่จะกั้นเป็นห้องได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากทำ ธุรกิจด้วยแล้วก็มีห้องพักในตัวนะคะ ก็คือชั้นบนก็ ทำเป็นห้องพักก็ได้ แล้วก็ชั้นล่างเราก็ทำเปิดเป็นพวกร้านอาหารหรือทำเป็น ออฟฟิศก็ได้นะคะข้างล่าง
อ่าครับก็ ก็จะจบคลิปแค่นี้นะครับก็เลยมานั่งที่โต๊ะทำงานของคุณอิงนะครับ ที่ ตรงคือเขาอยู่ดูแลที่นี่เองเลยนะเหมือนกับเปิดเป็นคอนโดเลย
ค่ะ
<laughs> อยู่ดูแลที่ตรงใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์เลยนะครับก็อยู่ที่ อาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
ก็ ตรงนี้สอบถามคุณอิงหน่อยว่าพื้นที่อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ยตรงที่ที่ตั้งสถานที่เนี่ย
อ๋อสำหรับที่ตั้งของโครงการเรานะคะ จะอยู่ห่างจากเส้นสามศูนย์สี่อะค่ะ บางบัวทองสุพรรณบุรีอะค่ะประมาณสักสามร้อยเมตรนะคะวันนี้แล้วก็จะตั้งอยู่ที่ ตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อืมฮะก็เดี๋ยวจะท้ายคลิปนะครับก็จะมีแผนที่นะครับแผนที่ของที่ตั้งเฟน Sunshine Plaza นะครับแล้วก็ จะมีเบอร์โทรที่ติดต่อตอนนี้คุณอิงคิดว่าจะเริ่มจองได้เมื่อไหร่
ก็ ประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้สามารถติดต่อเข้ามาจองห้องพักได้เลยค่ะแล้วก็ตามกำหนดการของเรานะคะก็จะเปิดให้เช่าพร้อมให้บริการก็ประมาณ วันที่หนึ่งเดือนธันวาคมค่ะ
อืมคือที่นี่นะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับคนที่ที่มาพักเนี่ยนะเท่ากับที่ผมมาสัมผัสเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยต้องทำงานใกล้ๆโรงงานรู้สึกโรงงานโกดังเซเว่นอยู่ใกล้ๆนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โกดังเซเว่นพวกโรงงานแถวแถวเส้น ทางไปสุพรรณบุรีบางบัวทองสุพรรณนะครับ
ค่ะ
นะครับมีรถ นะครับที่หาที่จอดยากตรงนี้เขามีรถ
ค่ะ
รองรับรถแบบหกล้อใหญ่ก็ได้นี่เห็นทาง
ใช่
ทางพี่หน่องคน
ค่ะที่ที่ควบคุมไซต์งานนะคะ
ดูแลอีกคนหนึ่ง อ่าพี่เขาคุมไซต์งานก็บอกว่าเออบางบางบางท่านมาติดต่อแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขามีบางทีเนี่ยรถบริษัทเป็นรถหกล้อเนี่ยหาที่จอดยากนะครับที่นี่เขาก็ยินดีรับนะ
ค่ะ
นะครับก็รีบจองนะครับมีแค่หกสิบสองห้องนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับรับประกันว่า
ค่ะอันนี้
คน
เอ่อถ้าพักกับเราไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะแล้วก็เรื่องเอ่อที่จอดรถเพียงพอแน่นอนค่ะ
อืม อืมอืมมียามให้ตลอดยี่สิบสี่นะครับเพราะว่าคนที่เขา
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ทำเนี่ยพักที่ที่นี่ด้วยนะครับเขาดูแลที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็หาแบบนี้ยากนะแต่ในละแวกนี้ราคาห้อง สามพันห้าร้อย รวมเบ็ดเสร็จ สามพันแปดร้อย เนี่ย
ค่ะ
ตัวค่าส่วนกลางด้วยนะครับ
ค่ะ
มีระเบียงมีอะไรครบก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Sunshine plaza
ค่ะก็ขอฝากโครงการของเราด้วยนะคะ
เบอร์โทรอะไรเอ่ย
ค่ะ ในส่วนของเบอร์โทรนะคะเดี๋ยวเราจะ ให้ทางผู้จัดทำนะคะคลิปเดี๋ยวเขาจะมีเบอร์โทรติดต่อให้นะคะมีปัญหาหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับห้องพักนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาคารพาณิชย์นะคะสำหรับผู้ที่อยากทำธุรกิจแล้วก็พักอยู่ที่นี่นะคะเปิดกิจการที่นี่แล้วก็ในส่วนของอาคาร อพาร์ตเมนต์นะคะเรามีอยู่ หกสิบสอง ห้องนะคะก็คือสามารถติดต่อเข้ามาได้มีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องค่ะ
อืมครับก็ผมสมบัติชุ่มกระแสและบิ๊กบริษัทบิ๊กจ๊อดนะครับกับทีมงานที่มาทำระบบน้ำที่นี่นะครับ ก็เราก็เหมือนกันนะครับก็โฆษณาในตัวด้วย <laughs> เพราะว่าเราก็รับติดตั้งนะครับระบบอพาร์ตเมนต์นะครับราคาประหยัดมากนะครับและรับประกันว่าใช้งานได้ดี นะครับแล้วก็ประหยัดไฟนะครับราคาถูก แต่เราไม่รับเดินท่อนะเราแค่วางระบบอย่างเดียว นะครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณอิงสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ